ห้าพันเจ็ดทันไหมทุกคน
ทางนี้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 
ตีเลยตีเลยตีเลย ไปแล้วเหรอ
ทางนี้มาเร็วมาเร็วมาเร็วอันแหละ สี่พัน ทำ damage ต่อไป
โอ้ย ผมโดนตีว่ะ อ๋อ
ใครก็ได้ขี่มันที
ไม่ไม่มีผ้าคลุมขี่
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วอีกฮิตเดียวฮิตเดียว
โอ้โหมันบินก่อน
สามร้อยสามร้อย
สามร้อยสามร้อยสามร้อย
เอ้ยคุณคัตโอเคยังยังไม่เห็นอยู่นะ
ทันไหมล่ะ
ผมไม่
ทุกคนต้องรอด
ทันกันไหม
ทันต้องทันน่ะต้องทันน่ะ
ทัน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 จี้จี้
เอ้ยเอ้ย
นี่เลย
เอาว่ะ
โอ้
เฮ้
อย่างนี้ตี
ได้ไงวะ
Respect for my new world hunters.
ผมพยายามตีเต็มที่แล้วนะ
ไอ้เก่งมากนะครับผมไม่เคยวันฮิตเลยไอ้วัน ล่าครั้งเดียวได้เลย